น้ำมนต์ของเทนชิ ถ้าใครดูสูตรลับตลับดันเจี้ยนมาก่อนนะครับผมในตอนที่ห้าเนี่ยฉากที่พวกไรออสจะต้องสู้กับวิญญาณร้าย เราจะได้เห็นน้ำมนต์ของเทนชินะผมที่ใช้ไล่ผีพวกนั้นนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเราสารพัดของกุ๊กกิ๊กที่เทนชิได้ผสมลงไปนะครับผมซึ่งมันจะดูมั่วซั่วมากๆใช่มันมั่วซั่วแหละแต่จริงๆแล้วเนี่ยในโลกความเป็นจริงของเราเนี่ยไอ้ส่วนผสมเหล่านี้มันอาจจะไล่ผีได้จริงๆก็ได้นะครับอย่างน้อยก็ในความเชื่อของเรานะเราจะเริ่มจากไฟนะผมที่เชื่อกันว่าในการไล่ผีหรือบูชาเทพเจ้าเนี่ยปรากฏในตำนานของเหล่าชนชาติเนี่ยทั่วโลกนะครับอย่างไทยเราเนี่ยก็ใช้ไฟในการจุดธูปเทียนบูชาเทพเจ้านะครับผมหรือในยุโรปยุคกลางเนี่ยก็ใช้ไฟในการเผาแม่มดกันนะครับผมต่อมาแมลงปีกแข็งทองคำนะผมหรือแมลงสคาลับนะครับชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้าเคปลานะครับผมเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ยามเช้านะครับอีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่การปกป้องจากวิญญาณร้ายต่อมาครับผมสาเกหรือว่าเหล้าครับผมในญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อกันว่าสาเกเนี่ยเป็นเครื่องดื่มศักดิ์สิทธิ์ในพิธีกรรมบูชาเทพเจ้าและชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไปนะผมปัดเป่าวิญญาณร้ายและเชื่อมโยงโลกมนุษย์กับเทพเจ้าเข้าด้วยกันแล้วก็มันฆ่าเชื้อได้ด้วยต่อมาครับผมเกลือครับเกลือในญี่ปุ่นนะศาสนาชินโตนะผมเกลือเป็นของบริสุทธิ์จากทะเลนะผมซึ่งเป็นสมบัติของเทพเจ้าแห่งธรรมชาตินั่นเองน้ำตาลนะในความเชื่อของไทยโบราณเนี่ยคนโบราณเชื่อว่าผีเนี่ยเขาชอบของหวานนะครับผมหากให้ขนมหรือน้ำตาลจะทำให้พวกผีผีหรือวิญญาณร้ายพวกนี้เขาพอใจนะครับและจะไม่มารบกวนคนเป็นนั่นเองต่อมาคือสมุนไพรนะผมในความเชื่อของจีนโบราณเนี่ยสมุนไพรเป็นของที่มีชี่นะหรือพลังชีวิตที่สูงมากๆครับผมใช้ขับไล่พลังอัปมงคลและปีศาจที่ทำให้เกิดโรคภัยออกไปได้นั่นเองครับเครื่องในสัตว์ชนพื้นเมืองในเอเชียกลางและไซบีเรียนะผมหมอผีแถบบ้านเขาเนี่ยจะใช้เครื่องในสัตว์ที่เพิ่งบูชามาเนี่ยในพิธีกรรมไล่วิญญาณร้ายออกจากผู้ป่วยนะผมและสุดท้ายผมเมื่อเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูจะศักดิ์สิทธิ์เชี่ยๆนี้มาผสมด้วยกันเอาไปไว้ในอุณหภูมิที่พอเหมาะนะครับเราก็จะได้ไอศครีมรสเรนโบว์แสนอร่อยมาหนึ่งถ้วยฮะ